ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A Car Review แหล่งรวมรีวิวยานยนต์ทุกประเภทตั้งแต่รถแห่งอนาคตไปจนถึงรถสายลุยสุดเท่ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับยานพาหนะที่เรียกได้ว่า เหนือระดับ อย่างแท้จริง The Ultimate สองพันยี่สิบห้า Electric อาร์ วี Camper หรือแคมเปอร์ไฟฟ้าสุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ไม่ใช่แค่รถบ้านธรรมดาแต่มันคือการผสมผสานของพลังงานไฟฟ้าดีไซน์อัจฉริยะและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยที่รวมไว้ในคันเดียว เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อคำว่า รถบ้าน ไปตลอดกาล เริ่มกันที่ภายนอกตัวรถก่อนเลยเพราะเพียงแค่เห็นครั้งแรกก็บอกได้เลยว่ามันล้ำสุดๆตัวรอเรือถอถุง สองศูนย์สองห้า Electric อาร์ วี Camper มาพร้อมดีไซน์แบบ Aerodynamic ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ด้านหน้ามีเส้นไฟเลดยาวเต็มแนวพร้อมโลโก้ที่ส่องแสงเรียบหรู ให้ความรู้สึกเหมือนยานอวกาศแห่งอนาคต ตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์รีไซเคิล ทำให้มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา เหมาะกับแนวคิดยั่งยืนยุคใหม่ สีตัวถังแบบทูโทนพร้อมพื้นผิวด้าน เพิ่มความหรูหราและพรีเมียมแต่สิ่งที่ทำให้หลายคนตะลึงคือ ระบบขยายตัวอัตโนมัติของห้องโดยสาร ที่สามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงกดปุ่มเดียวหลังคาพาโนรามา กระจกนิรภัยและหน้าต่างขนาดใหญ่รอบด้าน ช่วยให้ภายในสว่างและโปร่งแม้จะอยู่กลางป่าก็ยังรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ ด้านบนหลังคายังติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ช่วยจ่ายไฟให้ระบบภายในเช่นไฟส่องสว่างเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้แต่ระบบปรับอากาศทำให้สามารถใช้ชีวิตแบบ off-grid ได้อย่างแท้จริง ด้านหลังตัวรถมีระบบเก็บสัมภาระแบบ modular สามารถติดตั้งอุปกรณ์แคมป์จักรยานหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัว แถมกันชนท้ายยังพับออกเป็นโต๊ะทำอาหารกลางแจ้งหรือโต๊ะทำงานได้อีกด้วย เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารบอกได้คำเดียวว่า หรูหราเกินคาด ดีไซน์ภายในได้รับแรงบันดาลใจจากอพาร์ตเมนต์สไตล์มินิมอลสมัยใหม่ ใช้วัสดุธรรมชาติเช่นไม้ไผ่หนังเทียมคุณภาพสูงและไฟแอมเบียนที่ให้ความอบอุ่นและผ่อนคลาย พื้นที่ถูกจัดสรรอย่างชาญฉลาดด้านหนึ่งเป็นโซฟาที่สามารถปรับเป็นเตียงขนาดใหญ่พร้อมฟูกเมมโมรี่โฟม ส่วนตู้เก็บของเหนือศีรษะมาพร้อมไฟอัตโนมัติเมื่อเปิดใช้งาน โต๊ะกินข้าวสามารถพับเก็บได้และใช้เป็นโต๊ะทำงาน โดยมีช่องชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี ซี ครบครัน พื้นที่ครัวแม้จะขนาดเล็กแต่ฟังก์ชันครบ มีเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตู้เย็นอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อตรวจสอบของในตู้ และระบบกรองน้ำในตัวเคาน์เตอร์กันรอยขีดข่วนและทำความสะอาดง่าย พร้อมช่องเก็บของแห้งแบบเลื่อนออกได้ ทุกชิ้นสามารถถอดเปลี่ยนหรือปรับแต่งได้ตามความต้องการ ด้านหลังเป็นห้องน้ำขนาดกระทัดรัดแต่ครบทุกฟังก์ชัน มีฝักบัวพร้อมระบบทำน้ำอุ่นอัตโนมัติ อ่างล้างหน้าแบบพับเก็บได้และโถสุขภัณฑ์คอมโพสต์แบบไม่ใช้สารเคมี ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมระบบระบายอากาศทำงานเงียบและควบคุมกลิ่นได้ดีเยี่ยม เรื่องเทคโนโลยีภายในก็ไม่แพ้ใคร เพราะมีศูนย์ควบคุมหลักเป็นหน้าจอสัมผัสที่สามารถดูสถานะแบตเตอรี่ พลังงานจากแผงโซล่าควบคุมอุณหภูมิแสงไฟและล็อกประตูได้จากจุดเดียวหรือแม้แต่ผ่านแอปในมือถือนอกจากนี้ยังมี Wi-Fi ดาวเทียมในตัวทำให้คุณออนไลน์ได้ทุกที่ในโลก ระบบไฟสามารถสั่งงานด้วยเสียงและปรับโหมดแสงได้ตามบรรยากาศเช่นโหมดทำงานหรือโหมดพักผ่อน ระบบควบคุมอุณหภูมิใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนและมี เอ ไอ ปรับอัตโนมัติตามพฤติกรรมของผู้ใช้ เพื่อประหยัดพลังงานโดยไม่ลดความสบาย พร้อมเครื่องกรองอากาศ เอช อี พี เอ ช่วยให้ภายในสะอาดและปลอดสารก่อภูมิแพ้ ต่อมาคือเรื่องสมรรถนะการขับขี่ที่น่าทึ่งสุดๆ เพราะรถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่แบบ All Wheel Drive ใช้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง พร้อมระบบเบรกชาร์จพลังงานกลับ ช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง เจ็ด วินาทีเท่านั้นระบบกันสะเทือนอัจฉริยะปรับตัวตามพื้นถนน ทำให้ขับขี่นุ่มนวลทั้งบนทางหลวงและทางขรุขระ การชาร์จก็สะดวกสุดๆด้วยระบบฟาสต์ชาร์จที่ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน สามสิบห้า นาที หรือจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ขณะพักแคมป์ก็ได้เช่นกัน ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะจะคำนวณการจ่ายไฟให้เหมาะสมระหว่างระบบขับเคลื่อนและอุปกรณ์ภายใน ระบบความปลอดภัยครบครันทั้งกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉิน เอ ไอ ตรวจจับการชนและระบบรักษาเลนสำหรับการขับทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับสภาพพื้นผิวที่ปรับแรงดันลมยางและช่วงล่างอัตโนมัติสำหรับการขับออฟโรด และแน่นอนว่ามันสร้างมาเพื่อการผจญภัยอย่างแท้จริง เพราะสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง สี่ร้อย มิลลิเมตร และปรับความสูงช่วงล่างได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เหมาะทั้งทางราบและภูเขาอย่างสมบูรณ์แบบ มาถึงราคาจำหน่ายรุ่นมาตรฐานเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบและแผงโซล่าร์ส่วนรุ่นพรีเมียมที่เพิ่มระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบตเตอรี่ระยะทางไกลและตกแต่งภายในระดับหรูราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งบ้านและยานพาหนะในคันเดียว ไม่มีค่าน้ำมันแถมค่าดูแลรักษาต่ำ ถือว่าคุ้มค่ามากทีเดียว รถรุ่นนี้เหมาะกับใครบ้าง สำหรับนักเดินทางสายดิจิทัลคนรักธรรมชาติหรือใครก็ตามที่อยากใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ต้องง้อโรงแรมมันคือคำตอบของอิสรภาพที่แท้จริง ท้ายที่สุด สองพันยี่สิบห้า Electric อาร์ วี Camper ไม่ได้เป็นเพียงอีกก้าวหนึ่งของวิวัฒนาการรถบ้าน แต่มันคือ การปฏิวัติ การเดินทางบนท้องถนนที่แท้จริง มันรวมเทคโนโลยีรักโลกดีไซน์หรูหราและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว ให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านแม้อยู่กลางป่า หากคุณฝันอยากใช้ชีวิตที่อิสระมีท้องถนนเป็นสนามหญ้าและมีท้องฟ้าเป็นเพดานของคุณรถคันนี้คือความฝันที่เป็นจริง ขอบคุณที่รับชม A Car Review หากคุณชอบรีวิวรถสุดล้ำคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนสายแคมป์ของคุณได้ชมกัน แล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปขับขี่ปลอดภัยเดินทางอิสระและจงอยู่กับพลังไฟฟ้า